สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะวันนี้ เดินทางถึงบ้านปลอดภัยโดยวิกมอ ไปกันค่ะขนของเข้าบ้าน หาผลไม้ไปก่อนนี่มันจะได้ไม่ช้ำ ไปค่ะเดินหลายรอบหน่อยนะคะเนี่ย ผลไม้แล้วก็ดอกไม้ ต้องเปลี่ยนดอกไม้บูชาพระวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระ ต้องเปลี่ยนดอกไม้ให้สดใสเสมอไปค่ะ เดินหลายรอบหน่อยเนาะ อย่าเวียนหัวนะคะ เพราะอยู่บ้านคนเดียวลูกไม่อยู่ อยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวค่ะ ดูบ้านทะลุแล้ว ทะลุทะลวงมิติ <laughs> มิติ ฝาผนังมิติ อ่ะคุย ชมดอกไม้ไปก่อนนะคะ ชมหรือจะเดินไปด้วยคะ เดี๋ยวให้ชมดอกไม้ค่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะขอขอตัว ไปขนของก่อนนะคะ ชมดอกไม้ไปก่อนนะคะเวียนหัวหน่อยนะ เวียนหัวหน่อยนะคะโอเค โอเคหาดอกไม้สวยๆให้ดูนะก่อนไอ้ดอกเหมือนเมื่อวานเลย เดี๋ยวมานะคะ ชมดอกไม้ไปก่อนนะคะ เห็นอะไรสวยๆนะ เออน่าอยู่ใกล้ๆหน่อยโอเค ได้เลย นี่ อาการมันก็ดีเดี๋ยวมานะคะ อืม นี่มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ รอนานไหมคะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน <laughs> ไม่มีใครช่วยขนของค่ะ อยู่คนเดียว ลูกชายเขาก็ไปทำงาน อีกคนเขาก็แยกบ้านไปอยู่เป็นครอบครัวของเขา ส่วนตัวเขา โอ้กินกาแฟ กาแฟบาว บาว คาราบาว อร่อยวันนี้อร่อยมาก บาว บาวกาแฟ มีกาแฟโบราณด้วย อืม อร่อยชื่นใจ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอนานไหมคะ ดอกไม้สวยไหมคะ ชอบสีอะไรเอ่ย ป้าแสงชอบสีชมพู ชอบสวยๆ สีค่ะ สีครีมก็ชอบ ชมพูก็ชอบ ส้มก็ชอบ คุยกัน เขาเรียกอะไรนะ คุยกันยามเย็นนะคะ คุยกันวันละนิด จิตแจ่มใสนะคะ วันนี้ เพิ่งจะออกไปข้างนอกเองค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ออกแล้ว มาคุยกันดีกว่านะคะ พรุ่งนี้วันพระ วันนี้วันโกน ก็ต้องจัดเตรียมดอกไม้ เปลี่ยนดอกไม้บูชาพระข้างบน แล้วก็ป้าแสงบูชา <laughs> จะเล่าให้ฟัง <laughs> ความเชื่อส่วนตัวนะคะ สมัยที่ป้าแสงทำงานอยู่อะ ประมาณตอนนั้นเป็นผู้จัดการร้านอาหาร อยู่ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ เป็นญาติเดียว เป็นของญาติค่ะ เป็นนา เป็นนาสะใภ้ บ้านคณิษฐา รีสอร์ท บ้านคณิษฐา ไทย คิวซีน รีสอร์ท The best The best restaurant in Bangkok ทุกปีจะได้แบบนี้จากของวีซ่า เขาทำอะไรนะ ประเมิน ประเมินผลแล้วก็ให้ลงคะแนน เป็นแขกฝรั่งซะส่วนมากค่ะ มาให้ ลงให้ ให้อะไร ให้อะไร ให้ ให้ ให้เขาเรียกอะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ ให้โหวต ให้โหวต ให้โหวตคะแนนให้ของพิซซ่าน่ะ บ้านคณิษฐาได้ the best the best the best restaurant in Bangkok ทุกๆปีเลย แต่สมควรจะได้บริการดีมาก อาหารก็อร่อย ไม่มีชูรส เจ้าของร้านน่ะ พี่ตายอะ สติ๊กตรงนี้มากเลย ไม่มีชูรส เพราะเจ้าของร้านแพ้ชูรส ก็ได้ the best restaurant the best the Thai restaurant in Bangkok ตรงนี้นะคะ พูดถึงตรงไหนแล้วล่ะ อ๋อ แล้วก็ทานทำงานสิ ป้าแสงไปทำงานเกิดมีรู้จัก เอ่อ ร้านอาหารน่ะ มันมีน้องคนหนึ่งเขารู้จักกับที่แบบเข้าทรงองค์เจ้าอะไรเงี้ยนะ โอ้ ตอนนั้นก็เชื่อมากเลยแหละ เราไม่ได้หันมาทางนี้ เราก็ไปชอบธรรมะธัมโม ก็ชอบศึก ก็ชอบประเภทอะไรนะ ชอบดูดวง ไม่มีที่ปรึกษาปรึกษาใครไม่ได้ มีความรู้สึกว่าปรึกษาแล้วเอาเราไปนินทาเราก็รับตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมไปดูนี่ดีกว่า ดูกับหมอดูไม่ไม่นี่ไม่นินทาเรา เราต้องเรารับไม่ได้การนินทา งั้นก็ได้ไปดู แล้วท่านก็แนะนำว่าเนี่ยนะ ชื่อเดิมอะชื่อแสงอรุณนะมันแรงไป มันเข้าตัวเอง มันทำอะไรมันจะรุ่มร้อน ไม่เย็นไม่อะไรเงี้ย ให้เปลี่ยนชื่อ ให้เลือกสองชื่อคือ อภิรดี กับพรพันธ์ <laughs> ป้าแสงเลยเลือกอภิรดีความหมายดีหน่อย ผู้มีอำนาจบริวารและเงินทอง อืม ตอนนั้นนะนะทำงานเป็น Assistant Manager อยู่ที่บ้านคณิษฐา ตรงนั้นมาทำเกี่ยวกับขายอาหารไทยอาหารฝรั่งฝรั่งให้สถานทูตอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนั้นมีปัญหากันอะไรเงี้ยก็เนาะเรา ไม่ได้ปรึกษาใครไม่ปรึกษาใครไม่ได้ แล้วเป็นระดับหัวหน้างานเนี่ยเราไปอยู่ที่แบบ คือว่าเป็นญาติเจ้าของร้านเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็ต้องระมัดระวังตัวหนึ่งต้องทำให้เจ้าของร้านเขาพึงพอใจสองลูกน้องที่เราปกครองด้วยใช่ไหมคะ มันก็เกิดปัญหาทางใจก็ไม่ปรึกษาใครก็ไม่ได้ทำไงดีวะหานี่แหละ ไปหาปู่นี่แหละ <laughs> ปู่ก็ทำงานที่สยามตอนนั้นอยู่ที่สยามสแควร์เขาก็เป็นช่างไฟฟ้า เรียกปู่เรียกปู่เข้าทรงอะไรร่างทรงอะไรก็โอ้เล่าเล่าความหลังให้ฟัง <laughs> ท่านก็แนะนำว่านี่นะ เรียกเรียกภาษาว่าองค์หญิง องค์หญิงนะ ชาติปางก่อนนะเป็นองค์หญิงสุนันทาเทวีนะมเหสีเจ้าเมืองลพบุรี อันนี้แล้วแต่ความเชื่อใครนะคะ เล่าให้ฟังเป็นเรื่องเล่าเล่าสู่กันฟัง อยากเล่า อยากเล่า <laughs> เล่าสู่กันฟังเย็นนี้ คลายเครียดเบิกบานไปนะคะ เนี่ยจะทำนะไปอะไรเงี้ยก็ไปกับน้องอีกคนหนึ่ง น้องคนนึงก็อยู่ลพบุรีนะไม่ใช่คุณเก๋คุณเก๋นี่แหละ ตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้นอยู่ร้านอาหารแล้วย้ายมาอยู่บริษัท Exhibition Thai Trade Fair Exhibition ก็นั้นก็ไปด้วยกันนั่นแหละ ท่านก็ซื้ออะไรที่เป็นรูปองค์หญิง แต่งชุดองค์หญิงจริงอะไปแล้วท่านก็ทำพิธงพิธีให้ แล้วเราก็เอามาบูชาทุกวันพระจะต้องจะต้องจัดดอกไม้เก้าดอกพวงมาลัยหนึ่งแล้วก็น้ำธูป เอ่อธูปธูปเก้าดอก ดอกกุหลาบสีแดงเก้าดอก แล้วก็ให้เราสวดมนต์ ถวายสังฆทาน ทำสมาธิทุกวันพระนะคะป้าแสงก็ปฏิบัติมาไม่ได้ปฏิบัติมาช่วง สามสี่ ปีที่อาจารย์เขาเริ่มจะไม่สบายนี่แหละไม่ได้สวดมนต์ไม่อะไรก็ห่างเหินไปเพราะเพราะว่าหันมาทางพุทธวจนะท่านก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องไปเชื่อทางโน้นหรอก อะไรอย่างเงี้ยให้มาทางนี้ให้สวดให้สวดปฏิจจสมุปบาทอย่างเดียวป้าแสงก็หันมาทางนี้ก็เลยละเลยตรงนั้นมาก็ไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรเนี่ยจึงท่านเกิดเรื่องราวขึ้นมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในภาคต่อไปว่ามันเป็นยังไง เรื่องจริงๆยิ่งกว่าละครชีวิตของป้าแสงกับอาจารย์ดวงชัยนี่นะคะไม่น่าเชื่อว่า เหลือเชื่อจริงๆว่าจะมาไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะคะ ก็ เดี๋ยวภาคตอนต่อไปจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้เล่า เล่าเรื่องที่ตัวเองจะต้อง เอ่อ ทุกวันพระก่อนถึงวันพระวันโกนน่ะต้องซื้อดอกมงดอกไม้มาเปลี่ยน มาเปลี่ยน แล้วก็ให้สดเสมอ ทุกวันพระพระใหญ่พระเล็กก็เปลี่ยนนะคะ ทั้งโต๊ะหมู่บูชาพวงมาลัยดอกไม้ให้สด แล้วก็จุดเทียนไหว้พระสวดมนต์ ถ้าเรานั่งสมาธิได้ไม่นานแล้วก็สวดมนต์ก็นั่งสมาธิทำใจให้สงบมันก็ได้นะคะ ทำทำไปมันก็ติดเป็นนิสัยแล้วมันก็เป็นที่พระอาจารย์บอกอุปนิสัยคือทำเป็นประจำแล้วเราก็โอเคเราก็ได้ตรงนี้มา ก็เลยต้องทำตรงนี้ทำเพื่อความสบายใจ พร้อมด้วยปัจจัยก็ทำเดือนไหนพร้อมไม่พร้อมด้วยปัจจัยก็เอาสิบนิ้วนี่แหละค่ะ เป็นดอกไม้เป็นดอกบัวแทนนะ ก็ประมาณนั้นนะคะตามศักยภาพที่เรามีอยู่ เน้นที่การทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิ ถวายสังฆทาน แล้วแต่ว่าเราพร้อมด้วยปัจจัยพร้อมด้วยพละกำลังเรา เราก็ทำเมื่อเราไม่พร้อม เราก็ได้แต่สวดมนต์ไหว้พระ เอาสิบนิ้วนะคะทำเป็นดอกบัว เป็นดอกไม้แทน ช่วงไหนที่พร้อมด้วยปัจจัย เราก็เต็มที่เลยค่ะจัดดอกไม้เต็มที่ไงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ที่ขาดไม่ได้คือการสวดมนต์นั่งสมาธิ จุดธูปเก้าดอก แล้วถวายพระก็สามดอกประมาณนั้นนะคะ ก็คลิปนี้ป้าแสงก็ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปจัดดอกมงดอกไม้ ที่โต๊ะหมู่บูชา แล้วก็จัดโต๊ะถวายนะจัดเป็นสองที่ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมแล้วจะเล่าตอนต่อไปเป็นเรื่องอยากเล่าให้ฟังค่ะ <laughs> ตั้งหัวข้ออย่างนี้นะคะตั้งหัวข้อแบบนี้ค่ะอยากเล่า อยากเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะ อาจจะเปลี่ยนหัวข้อไปได้แต่ แต่นี่ว่าอยากเล่า อยากเล่าประมาณนั้นนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะในการติดตามชม ติชมมาได้นะคะจากคอมเมนต์ ต้องให้ต้องการให้ทำหัวข้ออะไรก็ก็บอกมานะคะ จะพยายามเต็มที่เลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ตามช่องอภิรภา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อภิรภา อภิรภาแก้วชัยยา ลูกชาวนา บ้านหนองบ่อแก้วหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะคะ ขอบพระคุณอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ